ที่นี่เนี่ย เป็นที่ที่มีชาที่อร่อยมากๆ มันคือที่ไหนนะครับ
Sindhorn Kempinski
นี่ครับมันคือ Sindhorn Kempinski นะผม อ่า ลงมาผิดทาง ไป
เหมือนข้าวมันกุ้งวะ เออ
ใช่ไหม เมื่อกี้ตัดทิ้งนะ เดี๋ยวหันให้ทุกคนได้เห็นว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับผม
ยัง
ยังครับ คุณผู้จัดครับ คุณผู้จัดครับ เราจะไปไหนกันครับวันนี้
จะไปถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ
คือครั้งแรกเนี่ยเรา plan ว่าเราจะไปถ่ายรูปเล่นใช่ไหมฮะ ไปเดินไปเดินเล่นแถวแถวมันเรียกว่าอะไรนะ
ตลาดน้อย
ตลาดน้อยจับที่จับรถด้วย แต่ด้วยความที่ว่าตื่นเช้ามาแล้วก็ นี่ครับสภาพอากาศเป็นใจกับเราสุดๆ
ตื่นเช้าเหรอ
ตื่นเช้ามาครับผม ตื่นเช้ามาแล้วก็ลืมชาร์จแบตลืมชาร์จกล้องลืมชาร์จทุกอย่างครับ เลยเลยออกมาตอนบ่ายสองเราเลย plan ว่าจะเปลี่ยนที่จากการที่เราไปถ่ายรูปเล่นเนี่ยมานั่งจิบชายามบ่ายกันดีกว่า คุณผู้จัดของเราก็ได้แนะนำมาว่าที่นี่เนี่ย เป็นที่ที่มีชาที่อร่อยมากๆ มันคือที่ไหนนะครับ
Sindhorn Kempinski
นี่ครับมันคือ Sindhorn Kempinski นะผม อ่าลงมาผิดทาง อันนี้มันเป็นของที่จอดรถของคิลตันมาลัยครับ
โห
เนื่องจากว่า เราต้องมากินชา afternoon tea ที่โรงแรมหรู งั้นเราต้องแต่งตัวให้หรูหรา ตากล้องผมหัวเราะผมอยู่ ทำไมวะคือแต่งตัวงี้มันผิดเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเรานิดนึง
ขึ้นไปก่อน
เข้าไม่ได้ ทำไมเข้าไม่ได้วะคือตั้งแต่เนี่ย เฮ้ยนี่อันนี้อันนี้ปักกิ้งไว้อยู่นี่ เอาเปิดได้เหรอ เราจะมากิน afternoon tea กันใช่ไหม แล้วก็ที่เนี่ยเขามีเป็นเซต signature ของเขาก็คือ Indulgent Afternoon Tea มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเซตต้นไม้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเซตต้นไม้เขาเป็นเซตต้นไม้ยังไง แล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะเราสั่งเป็นเซตไทย ก็คือเราจะมีขนมสองเซต ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไร เป็นไงฮะ เรียบร้อยแล้วครับผมพี่เขามาแนะนำเมนูให้แล้ว เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าคืออะไร อ่ะ เริ่มกินจริงๆจังดีกว่า สโคนนุ่มมาก แล้วก็รู้สึกว่าสโคนไม่แข็งอร่อย คือจริงๆแล้วเนี่ย afternoon tea ขนมเนี่ยมันต้องมี สาม ชั้นทุกคนกินเราต้องกินจากชั้นล่างไปชั้นกลางแล้วคือชั้นบน ชั้นล่างจะเป็นของคาว ชั้นกลางจะเป็นสโคน และชั้นบนเป็นของหวาน ก็คือต้องกินตามลำดับ ผมเดี๋ยวเราจะกินของคาวกันต่อครับ คือเนี่ย ไม่ใช่สิไม่มีใครเล่นด้วยเลยเหรอ อ๋อ
สรุปมันคืออะไรครับ
ขอเดาว่านี่มันคือมันคือมะพร้าวมันเหมือนมัน
กินไม่ได้
มันคือมะพร้าวคุณ สรุปคือคนที่มาคอมเมนต์ว่าเขาเป็นกินไม่ได้มันคือพลาสติกคูณ
ไปต่อไป
ไม่ขอนี่เป็น lobster lobster อ่ะ วางไว้นี่ โอเคเราพูดเบาๆฮะเราอยู่ในโรงแรมห้าดาวนะครับดังนั้นเราต้องทำตัวให้มันเหมาะสมกับสถานที่หน่อยไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้คุณ อยากกินอันนี้ฮะแต่คือว่าที่ที่มันเล็กไปหน่อยก็เลยต้อง
เนาะ
ไม่มีปัญหาที่ขี้จริง
นี่เฮ้ยน่ากินจังเลย
ๆอ้าว
อืมมันมีความเค็มๆเดาไม่ออกอะไม่รู้ว่าคืออะไรอะทุกคนแต่แค่รู้สึกว่ากินยากไปหน่อย
อืม
สำหรับผมนะผมชอบของหวานๆมากกว่าชิ้นต่อไปอยากกินนี่มากเลยมันเห็นมันลอยตุ้งติ้งนี้มานานแล้ว ไป
เหมือนข้าวมันกุ้งวะ
เออพี่ว่ามัน
ใช่ไหม ยี่ตัดทิ้งนะกินแล้วนะครับ
อันนี้น่าจะชอบ
เฮ้ยอร่อยมีความกินคาวๆสำหรับผมกินข้าวมะเขือกินอร่อยนะ นี่ครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันครับข้างนอกน่าจะเป็นแครอทเพราะดูมันดูเป็นแครอทกินแล้วนะกินแล้วนะ กินแล้วนะ
ทำไมหน้านิ่งขนาดนั้น
อืมอืมฮึ
จิบจิบชาไหมคะการกินน้ำตะนงทีแก้วอยู่นู้น
อืม อืม
เป็นการกินน้ำตะนงทีที่ไม่จิบชาเลย
รสชาติมันแปลกมาก
แปลกแบบดีดิ
แปลกแบบดีแปลกแบบดี ข้างนอกที่เหมือนบอกที่บอกเป็นแครอทอ่ะ ก็ไม่ได้ความรู้สึกเหมือนเป็นแครอทอันนี้คือ brioche brioche แปลว่า
เป็นขนมขนมชนิดหนึ่งเป็น pastry ชนิดหนึ่ง
อืม หมูครัวซองหมูครัวซองแล้วก็เป็นถั่วพิตาชิโอ
เราซอสรสชาติเป็นไง
ประมาณเค็มๆมีกลิ่นถั่วตานึกถึงถั่วซอง
ให้กินนะครับเดี๋ยวหั่น
จริงๆแล้วมันต้องกินทั้งคำแหละแต่เดี๋ยวหั่นให้เดี๋ยวหั่นให้ทุกคนได้เห็นว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับผม
ยัง
แล้ว เจ้มจนอืมอร่อย ชิ้นต่อไปครับแอปเปิลฮะ
โชว์กล้องก่อนโชว์กล้องก่อน กล้องอยู่นี่
นี่คือช็อกโกแลตครับ
อ่า
เหมือนนี่เลยอะ Snow White อืม
โหข้างในเป็นหมูแล้วก็มีเนื้อมีเนื้อแอปเปิลอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องเป็น
อืม
dry apple อยู่ข้างใน
ทำไมคุณรู้อ่ะ
อ้าวฉันฟังคุณ
อ๋อ อื
อืม
ม
ดูคุณมีความสุขกับอันนี้
อืมชิ้นต่อไปครับชิ้นสุดท้ายนี่ครับ เอามาเลยง่ายดีมีเขียนข้างบนด้วยว่า Sindhorn Kempinski Hotel Bangkok กินนี่ก่อนเลย เฮ้ย
ดี
อ่ะครับผมตอนนี้ก็กินไปทุกอย่างแล้วนะฮะใครที่อยากมากินนะครับผมก็มากินได้ครับที่ Sindhorn Kempinski นะครับแต่ถ้าอยากมาต้องโทรมาจองก่อนนะครับเพราะว่าที่นี่ walk in ไม่ได้ครับผมต้องโทรมาจองก่อนนะครับโอเคฮะเอาไว้นะครับคราวหน้าเดี๋ยวถ้าผมจะไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะไปทำอะไรตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออก <laughs> อยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้ครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปด้วยนะครับกดไลค์คลิปด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
ไป
ไปไหนพี่ถ่ายอะไร
เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปเอชทีครับก็คือไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วครั้งแรกว่าจะปิดคลิปแต่คิดว่าเอ๊ะมันยังว่างอยู่เลยแล้วเห็นมีคนบอกว่าที่เอชทีเนี่ยตอนนี้เขามีคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตเยอะมากเลยอยากไปรู้ว่าบรรยากาศที่เขาเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเป็นยังไงผม
คือจะไปเล่นเหรอ
ผมเล่นไม่เป็นแล้วก็ไปกินข้าวเย็นด้วยนะครับ
จะกินอีกเหรอ
มันเป็นของหวานที่เรากินมาตะกี้กระเพาะมันแย่งกันกระเพาะของหวานกระเพาะของคาวซึ่งไอเนี่ยเป็นคนย่อยเร็วกินไปแล้วก็หิว
อ๋อของหวานด้วย
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเอเชียทีคแล้วนะฮะคนเยอะมากแต่ร้านค้าตอนนี้ก็ปิดไปเยอะมากแล้วตกใจมากเหมือนกันอันนี้คือคนมันเยอะเข้ามาทำอะไรกันนะ
เล่นเซิร์ฟ
เซิร์ฟสเก็ตอะนะหมดนี่เลยเหรอจริงวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตเยอะแค่ไหนแต่ผมเล่นไม่เป็นนะแล้ววันนี้จะไม่เล่นด้วยบอกไว้ก่อน เผื่ <laughs> อเผื่อเผื่อจะมีคนให้เล่นเออแล้วก็เราจะถ่ายรูปด้วยไหนกล้องฟิล์มของอะไรนะเพนเพนเทคเหรอ
เพนเทค
เพนเทคมันดียังไงกล้องนี้
มันคมมาก มัน auto focus
มีดบาดเลยใช่ไหมเลือดไหลใช่ไหมเราไปหาที่ถ่ายรูปตรงตรงข้ามแม่น้ำแล้วก็เดินดูเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็กินข้าวกันไปเฮ้ยทุกคนมีม้าหมุนด้วยแต่ดูหัวม้าหมุนดิ เหมือนที่ ทุกคนลองเช็คที่หัวม้าหมุนดิมันคือมันคือที่ความสะอาดใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ เฮ้ยทุกคนเพิ่งเคยมาเห็นอันนี้ครั้งแรกหรือว่าผมไม่ได้มานานเกินไปวะซึ่งคนเยอะมากด้วย ทุกคนตรงนี้ก่อนโควิดอ่ะเขาเป็นที่เอาไว้จัดคอนเสิร์ตเขาดาวใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้จำได้ว่าจะมีของเล่นรถบัมป์ปะแต่ตอนนี้คือเขาเขาเปลี่ยนไปแล้ว เอช ที เขาเปลี่ยนเป็นที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตใครที่อยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตมาเล่นตรงนี้ได้ครับวิวดีมากอากาศดีมากด้วยแล้วมีของกินด้วยแต่อย่างที่บอกวันนี้ผมไม่เล่นพามาดูเฉยพามาดูเฉยเดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวกันต่อแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นต่อ ผู้จัดบอกว่าเปลืองฟิล์มครับเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้ก็ได้หรือไม่ใครที่มีสปอนเซอร์เข้าได้นะครับผมหรือใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้ท็อปแท็บดูไม่มีตังค์จังเลยสามารถโอนมาได้นะเจ็ดสามสองแปดสาม ร้อยร้อยร้อย
ขึ้นเลขไว้ข้างล่างให้
ซึ่งพูดเลขจริงด้วยนะ ครับวันนี้เรามีผู้สนับสนุนรองใจดีครับก็คือผู้จัดสองคนครับผม วันนี้ผมกินอะไรเขาจะเลี้ยงหมดทุกอย่างเลยงบงบเท่าไหร่นะสองแสนโอเค กินอะไรดี เรามาเลือกกันดีกว่าครับว่าเราจะกินข้าวเย็นกับอะไรดีวันนี้ให้ทุกคนเลือกเดี๋ยวผมจะรอทุกคนเลือก
เอาโหวตโหวตแล้วบอกให้ทุกคนโหวต
อ่าทุกคนโหลดบนเรือโอเคไปกินบนเรือกัน โทษด้วยนะครับผมพอดีว่าเรือมันกินไม่ได้ครับพอดีว่าเขาไม่ได้ให้กินเลยเดี๋ยวจะไปหาที่อื่นกินแล้วพอดีว่าผู้จัดเขาบอกว่าเขามากินบ่อยมากเดี๋ยวเขาจะพาไปร้านที่อร่อยครับร้านไหนดีไปผู้จัด นี่เหรอร้านนี้มันดียังไงไหนอธิบายสิ
มันใกล้
มันมีเลีย
เฮ้ยร้านดี ไม่เคยมาเลยแล้วมีดนตรีสดด้วยนี่คุณไม่รู้เหรอว่าผมเป็นมือคีย์บอร์ดของวง The Grandson นะฮะ
The Grandson
บอกเลยว่าเวทีเนี้ยผมคนเดียวผมเอาอยู่แต่ผมไม่ทำวันนี้ผมกลัวว่าเดี๋ยว
ลูกค้าหาย
เดี๋ยวกลัวว่าผมขึ้นไปเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนจะแห่เข้ามาดูเยอะไปเดี๋ยวร้านเขาจะพังนะฮะ
ไปดูท็อปแท็ป
ดูบอลเนี่ยเปิดบอลอยู่เนี่ย
ปกติเราชอบกินอะไร
ผมชอบกินเนื้อฮะเนื้อแบบ medium rare ผมว่า tenderloin แต่จริงเซอร์ลอยก็โอเค Angus เหรอ เฮ้ย
เอาไหน
เฮ้ยเนื้อแกะก็ดี เอา lamb เอ้ย tenderloin ก็ดีว่ะโหพี่ว่าอะไรอร่อยว่าแบ่งกันกินไหมงั้นเอาเอาเอา rack of lamb ครับ
ค่ะเขาสุกประมาณไหน
เอา medium rare ครับอยากกินอะไรฮะ เอาหน้านี้แหละหน้านี้ดีแล้วอร่อยแล้วไม่ต้องทำเพิ่มแล้ว ใช่อ๋อคนละหน้า อ่ะยังกินแล้วกินแล้ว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  อ่ะไปพอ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 
หันไปเลยหันไปเลยหัน
เฮ้ยแล้วลืมบอกว่า ซื้อหนึ่งว่าแถม
ว่า
แอบรู้หนึ่ง
มาหนึ่งเออแล้วเขาไม่บอกไปนะ
นะเอา
ไม่ถามเลยนะว่าว่าจะเอาอะไรมาให้ก็คือเอานี้มาให้เลยใช่ปะ
ใช่ใช่
เออถ้าถามมาได้เอาฮาวายเอียนผู้ผิด
เออฮาวายเอียน
อยากกินฮาวายเอียน
อิตาเลียนพิซซ่ามันไม่มีฮาวายเอียนนะ
อย่า
เออว่ะ
เออ
โดนด่าเลยเนี่ยนี่โดนด่าเนี่ยกินพิซซ่ายังไงใส่ใส่สับปะรด
เออโดนด่านะ ใส่สับปะรด
กินพิซซ่ากับมะเขือเทศไม่รู้ล่ะ ครับผมตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอร่อยมากอะไรอร่อยสุด
อะไรอร่อยสุดอะไรอร่อย
ผมว่าชีสอร่อยสุด
จริงเหรอ
<laughs> สเต็กก็อร่อยแล้วก็ลูกแครอทอร่อยมาก ก็เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะเต็มอิ่มแล้วมั้งเราก็ไปมาเยอะมากหลายที่แล้วก็ทำหลายกิจกรรมมากๆเลยใครที่ชอบก็ลองมาทำตามได้นะฮะแนะนำว่าร้านร้านนี้ก็อร่อยมากเป็น choice ที่ดีถ้ามาเอเชียทีนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่นข้างนอกกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวแยกย้ายกลับบ้านอ่ะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของในวันว่างของผมนะฮะในวันว่างที่ไม่ได้ expect ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ก็ครั้งแรกว่าเราจะไปถ่ายรูปมันใช่ไหมแต่ฝนตกหนักมากเราเลยไปไปตามในสิ่งที่เจอตอนนั้นก็วันนี้ก็จบที่เอเชียทีฮะวันนี้ใครชอบคลิปนะครับหรือว่าใครอยากจะมากินขนมมากินข้าวมาถ่ายรูปเล่นตามผมเนี่ยก็ลองมาตามได้นะฮะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปหรืออยากให้ผมทำอะไรต่อก็คอมเมนต์มาได้นะครับช่วยไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กด subscribe channel ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าไปที่ไหนกันเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีไว้เจอกันบาย